สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง มาเน่อ มาผ่อวันนี้เชฟต่ายได้หยังกิ๋น เอาเป๋นของกิ๋นภาคกลางหื้อหน่อยเนาะ ไก่ตุ๋นซีอิ๊ว ไก่ตุ๋นน้ำป๋าก็ได้นะเจ้า เพราะเฮาใส่ทั้งน้ำป๋าทั้งซีอิ๊วเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นของภาคกลางเนาะ ไก่ตุ๋นน้ำป๋า ไก่ตุ๋นซีอิ๊ว ไก่ตุ๋น ไม่ใช่ไก่ตุ๋น อันนี้ก็จะเป๋นแบบเมี่ยงเมี่ยงของเจียงฮายของเมืองเหนือเนาะ แก๋งผักกาดใส่จิ๊นงัวเนาะ มีตึงสองอย่างนะเจ้า อันนี้แก๋งผักกาดใส่จิ๊นไก่เนาะ เพราะว่าตี้บ้านจะมีคนบ่กิ๋นเนื้อ ก็คือบ่กิ๋นจิ๊นงัวนี่นะ เฮาก็แก๋งไปสองอย่างเลย มาผ่อกั๋นเนาะ มากิ๋นกั๋น อันนี้กิ๋นคนเดียวบ่ต้องเอาจ้อนก๋างจ้อนฮิมก็ได้ละ วันนี้กิ๋นข้าวกล้อง บ่ได้กิ๋นข้าวนึ่ง มานะเจ้า ตี้จริงมันต้องมีพริกจี่แจ้น้ำป๋า แต่มันยุ่งเหยิง เต้าอี้ก็ได้เนาะ ลำเจ้า แก๋งผักกาดใส่จิ๊นงัว แบบเอ็นๆ ต้มจ๋นเปื่อย แก๋งใส่บ่าแขวนมีวิธีทำอยู่ในช่องเนี่ยนะเจ้า กดดูกั๋นได้เจ้า ข้าวใหม่ผสมข้าวกล้อง เพราะถ้าเฮาเอาก้าข้าวใหม่ไปหุง มันจะแจ๊ะเจ้า เชฟต่ายเลยผสมข้าวกล้อง เปื่อยๆ เจ้า ก๋านเอาส้อม มานะเจ้า เหมือนเดิม คลอโรฟิลล์ บางคนเปิ้นกิ๋นข้าวเปิ้นอดได้เนาะ บ่กิ๋นน้ำเลย เฮานี่อดบ่ได้ นี่แก๋งผักกาดใส่ไก่ น้ำพริกเดียวกั๋นแล้ว โครกพริกโครกเดียวกั๋น ใส่มะแขว่นเหมือนกั๋น มีวิธีทำอยู่ในช่องอยู่เจ้า ก็มีอย่างถ้าง่ายๆ สมัยนี้ก็ใจ๊พริกป่นเอาเนาะ มีหัวหอม หัวกระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็ใส่บ่าแขว่น ต๋ำโขลกหื้อละเอียด ใส่พริก ใส่กะปิ ถั่วเน่า บางคนบ่มีก็บ่เป๋นหยังเจ้า ถั่วเน่า แล้วก็โขลกหื้อละเอียด แล้วก็เอาไปคั่วน้ำมันหื้อหน่อยเนาะ ก็ใส่เนื้อ แต่ถ้าเป๋นเนื้อวัวนี่มันจะนานเปื่อย เฮาต้มไว้ก่อน แต่ถ้าเป๋นไก่นี่เอาคั่วกับน้ำมันเลย เป๋นไก่เป๋นหมู เอาคั่วกับน้ำมันก็ต้มหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันสุกหื้อหน่อยก็ใส่ผักกาดเนาะ ต้นหอม รายก๋านไก่ ไก่ตุ๋นซีอิ๊ว แก้เผ็ด เรื่องของเรื่องก็เยียะไว้หื้อละอ่อน เสียต๋ายเยียะไก่ตุ๋นนี่หม้อนึ่ง แก๋งผักกาดใส่ไก่หม้อนึ่ง แก๋งผักกาดใส่เนื้อหม้อนึ่ง แล้วมีต้มป๋าช่อนหั้นนะ บ่เอามากิ๋นเจ้า แก๋งป๋าช่อนเหมือนภาคอีสานนะเจ้า แก๋งใส่ต้นหอมเนาะ แก๋งไว้หื้อคุณฝาชีเปิ้น เฮาก้ายป๋า ป๋านานะเจ้า ป๋านาคุณฝาชีไปหาเอง ใส่เบ็ดเอง ได้ป๋าหลิมตั๋วใหญ่ๆ 8 ขีด หอมบ่าแขว่น คนตังเหนือจะฮู้ดีนะเจ้า บ่าแขว่นเนาะ เปิ้นเอาใส่ลาบ ใส่แก๋งอ่อม ใส่ยำจิ๊นไก่ อันนี้เชฟต่ายเอามาใส่แก๋งผักกาด มันก็หอมไปแหมแบบ แก๋งใส่จิ๊นงัวจะนัวกว่า เข้มข้นกว่า เอ็นแบบเปื่อยๆ ตังบ้านเฮาเป๋นจาใดพ่องเจ้า เมืองเหนือหนาวกั๋นหรือยัง เชฟต่ายเป๋นคนเจียงฮายมาอยู่อุบลเนาะ บ่หนาวเจ้า บ้านเปิ้นบ่หนาว อันนี้เป๋นฮากผักป้อม อ๋อ แมงได้รับเชิญ ใผชอบฮากก็ใส่ฮากหื้อหน่อย กำใหญ่ๆ หอมบ่าแขว่นเจ้า แก๋งจิ๊นใส่ผักกาด บ่ใจ้แก๋งผักกาดใส่จิ๊น <laughs> ข้าวกล้องกิ๋นดีมีประโยชน์เจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เชฟต่ายมาทักมาทาย มากิ๋น มาอวดมาอ้างเนาะ ฝากกดติดต๋ามทางช่องนี้ตวยนะเจ้า ช่องยูทูบช่องนี้ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า